น้องนุ่นจะมาประกอบพวงมาลัยกันนะคะ นี่พวงมาลัย ก่อนอื่นเราก็จะมา ใส่อันนี้ก่อน ใส่ฐานมันก่อน นี่ทบประมาณนี้ เอ๊ะเมื่อกี้หนูเอาเข็มไปเก็บอีกละอึ๊บ มาแล้วค่ะ แต่ว่าสอดรูเข็มนี่ยากยาก กว่าจะได้ จะได้ประมาณนี้ พอดีพอดี แล้วเราก็เอาอันเนี้ยที่เราทำไว้อะค่ะ เนี่ยที่เราทำไว้อะเอามามัดใส่ตรงนี้ ดึงให้มันแน่นๆเลยนะคะ มัดประมาณสองทบ แล้วก็พลิกกลับ แล้วก็มา มาตรงนี้อีกหนึ่งทบ แล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดจำเลยนะคะ ตัดจำเลย อ่ะ แล้วก็จะมาดู อ่า นี้นะคะ มาจัดให้เขาดูเรียบร้อยดูสวยก็จะประมาณนี้ อ่ะ นะคะ แล้วก็เอาไว้ เอาด้านนี้นะคะ มันจะได้ปิดพอดี ปึ๊บ พอใส่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ อ่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ตัวนี้นะคะ ดอกใหญ่ตัวเนี้ยเราใส่ตรงกลางตัวนี้ แต่ว่าเอากาวอ่ะ น้องจะบอกว่าเอากาวตัวเนี้ย จะติด ก็คือให้มันติดกันเลยอ่ะ ติดกับตัวพวงกับ กับอันเนี้ยด้วย นี่มันก็ทากาวตรงนี้ อืม โททากาวเหลี่ยมนิดนึง โทกาวเหลี่ยมตรงนี้ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้วก็มาทากาวตรงกลางตรงนี้นะคะ นี่ทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ อืม ตรงนี้นี่ นี่ให้มันติด นี่ให้ นี่ให้มันติดกันอย่างนี้ นี่ มันจะดูสวยนะคะ ให้มันติดกันอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็อันนี้นิดนึง แล้วก็เน้นนิดนิดนึง เน้นนิดนึงนะคะ ว่าอ่านะ พอเน้นเสร็จแล้ว อ่ะ อย่าไปตีมันบ่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะนี่นะคะ นั่นนี่ นิดนึง จะเป็นลักษณะนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ดอกเล็กใส่ข้างละสาม ให้มันติดติดกันนะคะ ก็คือนี่ ใส่ข้างละสาม โอ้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  กาวนี่ร้อนมากเลยนะคะ กาวเนี่ยร้อนจริงๆ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่ตรงนี้ก่อน อ่า เน้นนิดนึง อ่า เอาอีกอัน แล้วก็เน้นนิดนึง นะคะ แล้วก็มาดูความเรียบร้อย ที่แต่ว่ากาวข้างนี้ยังไม่เน้นเราจะมานะคะ เพื่อ เพื่อความแน่นเนาะ เราใส่กาวเพื่อความแน่น ก็มาใส่ตรงนี้ อืม แล้วก็พลิกดูสักหน่อยนะคะ นี่ใส่ตรงนี้ เน้นนิดนึงนะคะ ให้เขาอยู่ อ่ะ แล้วก็มาใส่อีก อีก อีกด้านหนึ่งนะคะ ใส่อีกด้านหนึ่ง เจ็บไหม หนึ่ง กาวนี่ร้อนจริงๆเลยนะคะนี่ ก็เน้นนิดนึงนะคะ เน้นให้อยู่นิดนึง ต้องกดเขาด้วยนะคะ อย่ามันจะหลุด ต้องต้องกดเขาไว้ด้วยนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราจะมาใส่ อันนี้ที่เราทำไว้ นี่ ตรงนี้ ทากาวไม่ต้องเยอะมากนะคะ ทาแบบพอดีพอดี นี่เราก็คือจะมาตกแต่งตรงนี้ แล้วก็เปิดกลีบออกนิดนึง ก็มันโบ ให้มันจัดแบบระยะห่างแบบ พอดีพอดีอะค่ะ อืม อันนี้ต้องถอยออกมาอีกนิดนิดนิดนึง ทากาวตรงนี้นิดนึง พอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ใส่กาวอีกมันไม่พอนะคะ ใส่กาวอีกนิดนิดนึง อย่าใส่เยอะนะคะ อย่ามันจะเยอะเกิน แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเลยนะคะทีนี้ นี่พวงมาลัยเราเสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ถ้ามีใยก็ดึงดึงออกนะคะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ จัดให้มันดูเรียบร้อย นี่จะเป็นลักษณะนี้ นะคะเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ นี่ต้องอยู่ตรงกลางนิดนิดนึง อยู่ตรงกลางนิดนิดนึงอยู่ประมาณนี้ จะเป็นลักษณะนี้ เอ้ย มัน มันเบี้ยว อ่ะ นี่ สวยไหมคะ น้องนุ่นขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมน้องนุ่นนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ